มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหา คำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริง คือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมาย ในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือ ขึ้น
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวีและพี่นัทอีกเช่นเคยนะคะในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมน้องวิครับทุกวันนี้นะครับ การแพทย์ทางเลือกก็เป็นที่ยอมรับในคนหมู่มากแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพทย์แผนทิเบตนะครับ การนวดบำบัดนะครับหรือว่าการทำไคโรแพคติกนะครับผมซึ่งก็มี วิธีการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
แต่พี่ว่า ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะ ก็คือการทำให้คนป่วยเนี่ยหายจากโรคครับ
ใช่แล้วค่ะพี่นัท และอย่างที่พี่นัทบอกนะคะว่าการแพทย์ทางเลือกนี่มีอยู่มากมายเลยค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเป็นการแพทย์ทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะนั่นก็คือการแพทย์ทางเลือกวิถีพุทธ
การแพทย์ทางเลือกวิถีพุทธแต่พี่ว่าศาสนาพุทธนะครับกับการแพทย์เนี่ยก็มีหลักการที่คล้ายๆกันอยู่หลายอย่างอยู่นะครับแล้ววันนี้พลาดไม่ได้ครับคุณหมอแดงแล้วก็ผมนะครับ จะมาเวิร์กช็อปในเรื่องของวิธีการทานน้ำที่ถูกต้องครับผมแล้วก็วิธีการทำ oil pulling เพื่อการบำบัดโรคครับ
ใช่แล้วค่ะและทั้งหมดนี้นะคะสามารถติดตามชมได้ในรายการใครไม่ป่วยยกมื อขึ้นค่ะ
ครับผมรับชมเลยครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่งานระพีเสวนา เพื่อไปฟังความรู้เรื่องสุขภาพกับแพทย์ทางเลือกหลากหลายแนวทางกันครับ รับรองว่าวันนี้คุณผู้ชม จะได้รับความรู้ดีๆจากแพทย์ทั้งหลายเหล่านี้อีกมากมายเลยครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nechela อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก 100% สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ 085 000 5111 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เราจะมา รักษา ดูแล สุขภาพของเราด้วยการสร้างไม่ใช่การซ่อมนะคะแล้วก็การดูแลสุขภาพของเราภายใต้หัวข้อดุลยภาพแห่งชีวิตด้วยวิธีการที่ต่างๆกันอย่างของอาจารย์ลดาวัลย์ก็บอกว่าเป็นดุลยภาพบำบัดนะคะส่วนคุณหมอเขียวก็เป็นเรื่องของการรักษาแบบวิถีพุทธนะคะ ส่วนคุณหมอแดงเป็นธรรมชาติบำบัด ดิฉันว่า 3-4 คำเนี่ยเราได้ยินกันมาเยอะแล้วล่ะ นะคะแต่เดี๋ยวคงจะเรียนถามทั้ง3ท่านว่า แต่ละท่าน น่าจะมีจุดพ กผันชีวิตนะคะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดตรงนี้ในแต่ละท่านเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนเริ่มจากคุณหมอลดาวัลย์ก่อนนะคะ
สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย คือหมอเนี่ยนะคะหรือเป็นครูเนี่ย พูดในสิ่งที่ว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจ ถ้าพูดเล่าไปเฉยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ใหม่มันอาจจะนึกภาพไม่ออก นะคะ ทำไม นะคะถึงจะมาสนใจในเรื่องดุลยภาพ ดุลยภาพตรงนี้มันคืออะไร สิ่งนี้เนี่ยท่านคงอาจจะไม่ได้ฟังจากที่อื่น เอาง่ายๆนะคะ3ข้อด้วยกัน ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะคะให้มี ตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น แล้วมันคืออะไร แล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะคะเราจะทำได้ที่ไหน แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะเป็นตรงนั้น แต่เอาโรคปวดศีรษะนี่ง่ายๆนะคะนวัตกรรมการแพทย์เนี่ย มันทำไมถึงเป็นอย่างนั้น การแพทย์ตะวันตกเนี่ยนะคะเราจะบอกเลยว่า เราทำวิจัยมาตั้งแต่ปี 1960 นะคะซึ่งเป็นงานวิจัยที่สำคัญ ว่ามันเกิดจากอะไร นะคะมันก็บอกคนหนึ่งก็บอกว่าจะเกิดจากเส้นเลือดหลอดเลือด นะเม็ดเลือด นะอีกคนนึงก็บอกเกิดจากเส้นประสาท อีกคนนึงก็เกิดจากสารนะสารเคมี เสร็จแล้วสรุปง่ายๆอีกคนก็บอกไม่ใช่ เกิดจากว่าระบบอัตโนมัติ ในร่างกายนี่คือหลักวิทยาศาสตร์ แต่พูดง่ายๆคือประชาชนก็จะได้รับยา ทั้งหมดเลย แล้วณวันนั้นก็มีการประชุมกันที่อังกฤษนะคะอันนี้เป็นงานวิชาการที่สำคัญ คือประชาชนต้องกินยาทั้งหมด ทั้งหลอดเลือดทั้งศูนย์ประสาทและณวันนี้ที่บอกปวดศีรษะธรรมดาธรรมดา นะคะ กลายเป็นว่าที่เขาเรียกว่าไมเกรนไมเกรนเนี่ยนะคนไทยยังพูดไม่ชัด เวลาคนไข้มาหาบอกว่าดิฉันเป็นไมเกรนผมเป็นไมเกรนพูดยังไม่ชัด แต่หมอเขาก็บอกเป็นไมเกรน ใช่ไหมแทนที่จะบอกปวดศีรษะข้างเดียว ตอนหลังก็มีอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่ายิ่งเลวร้ายกว่านั้นคือไม่ใช่ปวดศีรษะข้างเดียว มันเป็น cluster headache มันมากกว่าไมเกรนธรรมดา ซึ่งเขาฉีดยาเข้าไปแล้วก็ยังไม่หาย แต่มีอาการร้าวที่เส้นประสาทที่หน้าอีก นะคะ แล้วต่อมาอีกตาแดงก่ำนะคะจนในที่สุดนะ cluster headache นี่แล้วในที่สุดคนไข้ก็ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต่อ ก็รักษากันต่ออยู่อย่างนั้นแหละ นั่นคือการแพทย์ตะวันตกในที่สุดเขาก็วิจัยกันบอกมาว่า มันเป็นบอกว่า ทั้งหมดนั่นแหละคุณต้องทานยาทั้งหมด เอาง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนณวันนี้ก็ แล้วแต่ไปเข้าคลินิกช่องไหน นะคะอย่างที่หมอเขียวหมอดินบอกมันก็แพงขึ้นแพงขึ้น พอต่อไปก็เรื่องการแพทย์จีน นะคะดิฉันก็ไปศึกษานะคะ คือไปตักกศิลาคือไปเมืองจีนแล้วผู้ใหญ่ก็ส่งไปบอกต้องไปเรียนกับเขาน่าเอาไปนะคะก็ไปได้มา ก็มาบอกว่า400กว่าจุดในร่างกายนะคะก็จำมันทุกจุดเลยนะคะจำจนขึ้นใจเลยนะคะว่าตรงนี้ channel นี้ meridian นี้ ปักอย่างนี้ปักอย่างนี้คนไข้เป็นโรคนี้แม้เอาทุกอย่างนะคะ ต่อมาอีกก็ไปถึงไปวัดโพ ก็ไปเห็นนะคะฤาษีดัดตนก็ไปดู เอามาวิเคราะห์ทั้งหมดเลยนะคะทั้งหนังสือกี่เล่มกี่เล่มมาดูหมด ก็อย่างเช่นบอกปวดศีรษะหอบหืดนะคะทำร่างกายอย่างนี้มีรูปนะคะ เป็นฤาษี เป็นรูปนะคะคนจีน นะ แล้วก็เป็นรูปนะคะ เป็นฝรั่ง ทุกอย่างมันมีดีในตัวเองนะคะแต่ที่สำคัญนี้อยากขอร้อง มันควรมีการสังเกตการณ์แล้วเก็บข้อมูล นะคะ แล้วก็มาคุยกันให้ชัดเจนแล้วคนไหนที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ ควรจะเปิดตาเปิดใจยอมรับเข้ามา เพราะงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์และงานวิจัยทางการแพทย์ทางเลือกหรือการแพทย์พื้นบ้านนะมันคนละเรื่องเลย คนละทาง เพราะฉะนั้นเราจะเอามาให้เหมือนกันได้หรือไม่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ไงครับโครงสร้างแต่โครงสร้างของมนุษย์ทุกคนนั้นเกิดมามันต้องมีหูมีตามีจมูกมีปากมีผมมีเล็บมีเท้า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเราจะมาดูกันได้อย่างไร นี่สิคะสิ่งที่ มันเป็นศาสตร์ที่ควรจะเรียนรู้ นะคะ แล้วจิตนั้นทุกคนมีหมด นะแต่ปัญญานี่จะเป็นตัวนำจิตนั้นนะคะ ฐานที่สำคัญคือพฤติกรรมเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างไร จิตนั้นเป็นตัวนำจริงแต่ปัญญานี่จะต้องเป็นตัวนำจิตอีกทีหนึ่ง นะคะ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็น ดุลยภาพบำบัด นะคะคือการเสียสมดุล ใน เหตุสารพัดเหตุ ถัดไปอีกท่านหนึ่ง คุณหมอเขียวคุณหมอใจเพชรนะคะ หมอเขียวรักษาโดยวิถีพุทธ โดย ศึกษาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า หันมาที่คุณหมอเขียวก็รู้สึกว่านี่แหละเป็นคำตอบที่อาจารย์ระดาวันบอกว่าทำไมโรคความดันอธิบายไม่ได้ว่ามันมาจากอะไร แต่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ได้มาจากอะไร แต่มันมาจากเหตุปัจจัยที่อาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตรงนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้ หมอเขียว กลายเป็นหมอ แล้วก็มาศึกษาเรื่องอย่างนี้ค่ะ
เดิมทีผมเป็นคนที่ ไม่ได้ศรัทธาคำสอนในพุทธศาสนา ตั้งแต่เด็ก เป็นคนที่ดูถูกด้วยซ้ำ ไม่คิดว่าจะมาแก้ปัญหาอะไรได้ นะเรารู้สึกว่า เรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องไร้สาระ เป็นเรื่องที่พิสูจน์อะไรไม่ได้ ยิ่งเราโตขึ้นมาเรียนในด้านวิทยาศาสตร์เราก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลย นะเพราะเรา เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้ จุดเปลี่ยนเนี่ยก็คือว่า ผมรับราชการครั้งแรกนะที่โรงพยาบาลว่านใหญ่นะครับจังหวัดมุกดาหาร เราเชื่อว่า เราจะช่วยประชาชนให้มีสุขภาพที่แข็งแรงได้ ผมรับราชการมา17 ปีจนถึงทุกวันนี้ภาพมันยังเหมือนเก่าเลยฮะ ผมเริ่มเห็นตั้งแต่3 ปีแรกแล้วทำให้ผมเปลี่ยนความคิด ผมเชื่อว่าการแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเดียวนี่แหละคือคำตอบของทั้งหมด แล้วผมก็ไว้วางใจแล้วก็มอบกายมอบชีวิตให้กับแพทย์แผนปัจจุบัน นะอย่างเดียว นะครับ รวมทั้ง เชื่อว่าเราก็ชักชวนประชาชนให้มาใช้อันเดียวไม่ต้องใช้อย่างอื่น เราเชื่อว่าทันสมัยที่สุดดีที่สุด แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ผมพบความล้มเหลวอยู่3เรื่อง ใหญ่ๆประเด็นแรกคือความเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้น ความเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้นทั้งประชาชนและ ข้าราชการทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองนะครับ นั่นคือภาพก็คือว่าประชาชนป่วยมากขึ้น หมอก็ป่วยมากขึ้น สรุปแล้วทุกคนป่วยมากขึ้น ทั้งที่ทุกอย่างทันสมัยขึ้น นี่คือภาพแรกที่ผม มองเห็นแน่นอนปัญหาบางเรื่องแก้ได้ เท่าที่ผมเก็บข้อมูลแก้ได้แค่ประมาณ 20% นะฮะโดยค่ารวม แต่อีก 80% เนี่ยสู้กันไม่ได้แล้วครับแล้วมันก็ เป็นปัญหาที่ล้มทับ ก่อความเดือดร้อนให้กับทุกคน นี่คือภาพแรกที่ผมมองเห็นตั้งแต่3 ปีแรกแล้วทำให้ผมเปลี่ยนความคิดบางอย่าง นะ ภาพที่สองนะครับ ทำไมรักษาไปแล้วมันแพงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันค่าใช้จ่ายทำไมต้องแพงขึ้น นะ ค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองเนี่ยแพงขึ้นทุกวันทุกวัน หนึ่งไม่หาย สองแพงขึ้น อันที่สามครับ ภาพที่เห็นที่เป็นภาพที่น่ากลัวมาก ก็คือว่า คนพึ่งตัวเองได้น้อยลง